วันนี้ป้านอมดีใจขนาดเลยนะเจ้า พอดีมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นนะเจ้า ว่ามีพัสดุมาส่งนะเจ้า ป้าก็รีบออกไปรับนะเจ้า เปิดประตูพอรับของแล้วนะเจ้า <laughs> ป้านอมก็ดีใจเนาะ จนปอลืมปิดประตูรั้วนะเจ้า <laughs> ดีใจขนาดเนาะ ประตูรั้วก็บ่ได้ปิดเนาะ พอดู พอป้านอมดู สวัสดีเจ้า ป้ากันเหมือนเดิมนะเจ้า วันนี้ป้านอมบ่ได้พาเข้าครัวเนอะ วันนี้ป้านอมพามาแกะกล่องนะเจ้า รีวิวของฝากนะเจ้า ของฝากจากแดนไกลนะเจ้า เป็นของฝากจากมาดามน้องดานะเจ้า น้องดามีครอบครัวอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะเจ้า เป็นเพื่อนทำช่อง YouTube เหมือนกันเจ้า ช่องพีคแอนดาเกษียณในนิวซีแลนด์นะเจ้า อันนี้มีเขียนหน้ากล่องนะเจ้าของฝากจากพีคแอนดา อันนี้เป็นที่อยู่ของป้านอมนะเจ้า ป้าขออนุญาตเอากระดาษปิดไว้เนาะ ป้านอมก็ขอขอบคุณนะเจ้า คุณพีคแล้วก็มาดามน้องดานะเจ้า รถเคอรี่มาส่งนะเจ้า ป้าก็เอาอ่าออกไปหับเนาะ ออกไปหับของจนปอลืมปิดประตูหัวหน้าบ้านนะเจ้า <laughs> ก็รีบเอามาใส่ตู้เย็นไว้นะเจ้า มาเจ้ามาแกะกล่องมาลุ้นไปด้วยกันนะเจ้า มาเปิดลุ้นไปด้วยกันนะเจ้า ดูว่าด้านในเป็นอะหยังเนาะ โอ้ ช็อกโกแลต อืม เห็นกล่องก็น่ากินมากเลยนะเจ้า แต่ป้านอมอ่านบ่เป็นเน้อภาษาปากีสนี่ <laughs> เดี๋ยวป้าออกจากกล่องก่อนนะเจ้า ขออนุญาตขยับกล่องมาตั้งนี้นะเจ้า อ่ะ ขยับมาตรงนี้ดีกว่าเนาะ อันนี้หนึ่งกล่อง วางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ อันนี้อีกหนึ่งกล่อง อันนี้เป็น คิดว่าเป็นชานะเจ้า นะเจ้าพี่น้องท่านผู้ชม คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกป้านอมตัวเนอร์ป้านอมปึ๊กปึ๊กเจ้า <laughs> อันนี้มีสองกล่องนะเจ้า จะได้ก็ขอบคุณมากๆนะเจ้า มาดามน้องดา นอมนะเจ้าป้านอมก็ขอบคุณนักๆเลยนะเจ้า เดี๋ยวก่อนนะเจ้าป้านอมมีตัวช่วย อ๋อ นี่ไงเจ้า แม่นแต้เลยเจ้าชา <laughs> ทไวนิ่ง ดอกคาโม นี่เลยเจ้า ขอบคุณมาดามน้องดาคุณพีคมากๆนะคะ ที่ส่งของอร่อยๆมาให้กินนะคะ ช่วงนี้ป้าได้ข่าวว่าน้องดา มาดามน้องดา กลับมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ มาเยี่ยมเมืองไทย ช่วงที่ป้าได้รับของฝากจากน้องดา น้องดาคงจะมาถึงเมืองไทยแล้วเนาะ <laughs> ก็ขออวยพรให้น้องดากับคุณพีค มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข เฮงๆปังๆ ปังแล้วปังอีกนะคะ น้องดา เดินทางไปทางไหนใกล้ๆก็ขอให้โชคดีทั้งไปและกลับนะคะ โชคดีมีความสุขทั้งสองคนเลยนะคะ ทั้งคุณพีคแล้วก็น้องดาค่ะ ก็ขอให้ช่องน้องดา เฮงๆปังๆ ปังแล้วปังอีกเนาะ น้องดาเนาะ ป้าก็ขอปิดคลิปตัวอีกก่อนนะเจ้า ขอบคุณนักๆนะเจ้าที่เข้ามารับชมรีวิวเปิดกล่องของฝากนะเจ้า ป้าบอกแกะเตือนะเจ้าด้านในเนาะ เดี๋ยวค่อยมาแกะนะเจ้า ขอบคุณนักๆนะเจ้า น้องดา คุณพี่ ป้าขอจบคลิปแต่อีกก่อนนะเจ้า ไว้ปะกันใหม่ในครั้งหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า